มื้อนี้รถขาดคนงานพี่น้อง เฮาเป็นตัวช่วยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป รอบสุดท้ายท้ายสุด นวดข้าวปั่นข้าวพี่น้อง ของเฮาได้เจ็ดถังข้าวปลูก เจ็ดถังข้าวปลูก ของอีก 3 6 9 ของหญิงแม่ได้ 12 สอบพี่น้อง บ่ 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 12 13 ทางอัน ทางข้าวขี้ลานพี่น้อง อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด 12 13 13 ทางข้าวขี้ลานของเจ้านะ ปลา 27 สอบ <laughs> ได้ 27 สอบพี่น้อง ร่องนี่นะ หมานแฮงอีหลี ของเฮารวมเบิดกับ 15 4 55 สอบ 56 สอบพี่น้อง ให้ค่ารถก็มีแล้วประมาณห้าสอบ หกสอบพี่น้อง ของเฮาก็พอดีให้แต่ค่ารถ เหี่ยแล้วห้ามเขาเหี่ยแล้วนะ เหี่ยแล้วนะ สิเอาข้าวปลูกอยู่อีกสอบหนึ่งพี่น้อง ไม้ข้าวสุก ไม้ข้าวปลูก ยายเรียบได้ 23 13 สอบพี่น้อง ผ่านไปด้วยดีเสร็จสิ้นพี่น้อง คนงานบ่หลาย ขาดไปสองคน ก็เลยต้องตัวช่วยพี่น้อง เออ แย่งขาดบ่เตี้ยเอ้ย โอ้ มึงดูเขาเฮีย สิเอาสองสอบเด้อข้าวปลูก เกิดหยังขึ้น ของยายเรียบได้อยู่ โตก่อนน่ะ 14 3 6 9 3 6 9 12 12 สอบบวก 14 เป็นเท่าใดพี่น้อง 24 26 สอบ 27 สอบ ได้ 12 สอบ 13 สอบเจ้านะ ก็เป็น 27 สอบทั้งตัวก่อนแม่นบ่ ของเฮาน่ะได้เจ็ดสอบ โอ้ 27 สอบ โห เฮาก็ได้ 55 56 เฮาก็รวมเบิดก็ จักแลทันอะไรกัน ของเฮาตัวเก่าก็ 63 63 มาใส่ของเฮานี่ก็เจ็ดสอบก็เป็น 70 80 80 ปลายสอบรวมเบิดก็
ของมึง 70 ของมึงก็ 20 ปลายก็ 70 80 มันก็จะเข้า 90
รวมเบิดเด้อ สิเว้า ทางของเจ้าเฮาตัวก่อนนั้น 63 มาบวกกับของเฮานี่ ก็เป็น 70 70 ของเจ้าก็เท่าใด 13 ก็ 83 รวมเบิดนั่น รวมเบิดทั้งของเฮาทั้งของหญิงแม่ 83 สอบพี่น้อง วู้ เฮ็ดนาครึ่งเดียวได้ 83 83 เขาเจ้าก็ต้องเอาอยู่ประมาณสี่สอบห้าสอบบ่จักพี่น้อง เอื้อยมาอุ้มลูกถ่า พอๆ กันบัดตาจ่อยมัดเด้อเพียงเด้อ สิเคลียร์กันอีกก่อนบัดหนึ่ง เคลียร์กันก่อน พี่น้อง มีการถ่ายคลิปบ่จบอีกได้เมื่อคืนนี่ ยากพี่น้อง หลังจากหายเลยเด้นะ
ตัวนี้บอกเขาปลูก
เออ แต่จอยมา <laughs> หาน้องให้
สบายดีสบายดีพี่น้องแล้วแล้วบัดนี้
แล้วบ่
ได้แล้ว
รวมยอด
รวมยอดก็ 80 ปลายรวมหมด
83 นี่ข้าวปลูกนี่
กับตัวนั้น
ตัวนี้ซองตอกบ่จะไม้แบบนี้บ่จะคือบ่เอาทองยาง
ค่อยยังสิเอาอันนั้นมาอยู่
เอาไม้อัน ตัวนี้นะเขาบ่ได้ปนตัวนี้ไม้ต่างกันเด้อตัวนี้ แบบเขาปลูกร้อยหั้นนะตัวนี้นะบ่ร้อยปานใดตัวนั้นนี่นะตัวร้อยก็ตัวบ่ร้อยนะไม้ไว้
อืม
ตายแล้ว เขาเอามาให้ <laughs> พวกน้ำหมอกกันซะตกซ้ำเอ๊ะอ่ะ 3 6 9
อายุบ่หมดไปซื้อมาเลย
12 15 ภาษีบ่เบิดเดี๋ยวก็สอบ15สอบหนึ่งอีแม่นับ อันนี้พอได้ตั้ง27สอบปุ๊ไว้แล้วใส่ห้ำแล้วก็บอกแหงอยู่บ่ให้เขา ของเฮาน่ะได้7สอบเสยรถเอาก็หาสอบพี่น้องก็เกือบ
รถเดียวหนึ่งคนเข้านะ
หาสอบก็เต็มรถเดียวซะบ่
เท่าในพายกับตะกร้านะรถเดียวแล้วหน้าใหญ่นี่สิได้ใช่ไหมเอารถไปสู้เพื่อนโตก็เอารถดาวกับ
มีแต่เพือง
เครื่องเข้าไปมา
เบื้องนี้ก็ได้สอบหนึ่งได้เกือบพอสอบได้ตัวกระปุกน่ะเบียกพอปานใดแค่แม่นอันนั้นก็สอบหนึ่งนี่แหละซ้ำนี่แหละเนาะเฮ้ยเฮ็ด
เฮ็ดคัก
โอ้ยอย่าเว้าเห็นบ่อีเมเว้านะไปเฮ็ดหน้าว่าปีหน้าไปฆ่าว่าปีฮื้อแต่พอทอดแต่พ่อแต่แม่มีแต่สิคักคู่ปีหักบ่มีปีคักเราว่าจนเฒ่าจนโอ้ก็ยังบ่ได้คักพองนี่ก็อยากได้ครึ่งผู้จัก
ป้าอยู่หกสี่คือหกศพเลย
ปลาหลายแท้
อ๋อ
บ่แม่นหยังดอกโคกชีเราบ่ได้ล็อกนะ ปลากับปลาโลด ของเรากระสอบหนึ่งได้นะหั่นนะ
ไม่ใช่
เขาแทนสอบหนึ่งนะหั่นนะ
ไผแท้
อันเขาซีไปหาไอ้เคียมมันเด้
เขาเอามาให้บ่
เขาเอามาให้มึงเขามาซีนะ
เขาให้สั่นสองสอบนะ
ทดสอบเขาเข้ามาซี เขาในบัวพันธุ์มาซีหักละบอนซี อีหมอนี่มันตื่นแต่เช้าแล้วมื้อนี้น่ะ
สิได้แต่มัดนี่บ่ตอนเช้านี่สิบ่ได้ขนไปแล้ว
โอ้ย มัดนะกับเพื่อสิแล้วเบิ่งเจ้าเฮ็ดนะ มันคือเป็นอุ่มลุ่มแบบนี้เฮ้ย
ใช่ ค่อยมัดนะ มันแหลมกลาง บ่อุ้มลุ่มนะ มันบ่หลายพัดคือกินนี่นะมีแต่ขวา
มันแต่ขวา
บ่อุ้มลุ่ม
บาดสุดท้าย ท้ายสุดอีหลีอะลอพี่น้อง บ่มีแล้ว บ่มีกับเขาในพายังน้อยหนึ่ง เราสิปล่อยงัวบ่จัก เราบอกว่า เสือกงัวเถิกน้อยๆ นะ แก่ไปต่ออีดำ ปล่อยโลด งัวบักเถิกน้อย ลูกอีป่องนะ และอีน้อยก็ให้ปล่อย หากอีแม่นะว่าบ่ให้ปล่อย อีพ่อนะให้ปล่อย อีน้อยนะ มัดยากพี่น้อง แล้วเอานะเด้อเฮ้ย สอบแต่ละสอบนี่แล้วก็เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ออกให้มันมัดได้เนาะ เคลียร์ เคลียร์ออกให้มันมัดได้ มันก็จนอยากเข่งพู้นแหละ บัดแล้วเราก็มาตักออกอีก ลงขอนขึ้นมา บัดแล้วมาถอกของเราตัวเราเคี่ยนออกหั้นเด้ แต่ละกระสอบหั้นเด้ มันก็จนอยากเต็ม รถเขาเอานะ
ของสลัด
เขาเอา หาสอบก็มาก็จนอยากเต็มพู้นแหละเฮ้ย
เขาเอาห้าสอบแบบนี้แม่นบ่
ห้าสอบน่ะแบบนี้เลย เขาก็เคี่ยน
เขาเคี่ยนไปเทียนออก
เขาเคี่ยนออก เขาเคี่ยนไว้ของเขาต่างหาก บัดแล้วแหละ เขาก็เอามาเอาห้าสอบแล้วเขาก็ตอนนั้นมาถอกใส่คืน
มันก็ห้าสอบไป
เกือบห้าสอบเต็มเลย แล้วเอาสี่สอบปลาย ก็สอบที่ห้านครขึ้นแล้วอะ
เดี๋ยวมัดแล้วแล้วจะได้
บ่แล้ว เพราะว่า เอ้า ของปั่นก็ปั่นเต็มแบบนี้ เพิ่นสิให้เขาเจ้าตักออกซ้ำ อันนั้นมันก็บ่ ปั่นเต็มแบบนี้เขาเจ้าก็ตักออกแล้วตัวสิเอากะ เขียนไว้ ก็แม่นความเขาหั้นแหละ เราก็เอาถือหั้นแหละ <laughs> อย่าตีงอย่าปาก เมื่อวานก็บ่ได้มีคน คนงานก็โตนสองคน ข่อยกับอีพ่อได้มาซอย คนเขาก็มีแต่ปู่ผู้เดียว บักลั่นกับบักแท็กกะ
ไปสอบ
กระสอบ ลาวก็ทั้งคุมเครื่อง ทั้งเป็นผู้ยื้อปะป้อนข้าว
อันนั้นก็
ผัดมีแต่ปู่ผู้เดียวขนข้าว ข้าวผัดไกลๆ หนึ่ง
อยากไปอยากมาก็มา อยากไปก็ไป
เด็กบ่รอดพี่น้อง รอบสุดท้ายท้ายสุดเลยนะพี่น้อง ป้าโถ ถือว่าได้เกินคาดแฮงได้พี่น้อง ยิ่งแม่ก็ 27 สอบพู้น หน้า 10 เท่าใดจ้อย 17 บ่ 17 18 ไฮ่ เฮาก็ 2 4 6 8 10 เฮาก็ลงไปนี่ เฮาก็ได้ 56 สอบ 56 56 55 56 57 สอบเลยพี่น้อง 56 เนาะ ตัวก่อนก็ 49 ตัวนี้ก็ 7 ก็ 56 สอบ ถือว่าเกินคาดพี่น้อง ค่าข้าวก็ 5 ค่ารถก็ 5 สอบ ข้าวปลูกก็ 2 สอบ เฮาก็เหลือประมาณ 50 สอบนี่ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สมมาพาควร พบพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้อง สิเมี้ยนอีกแล้วนี่ เมี้ยนแยงเมี้ยนผาตัง ผู้ตุกน้ำตุกใน